สหรัฐอเมริกากลายเป็นความหวังเดียว ของฮุนเซน ทำไมจีนจึงไม่กลายเป็นความหวังของฮุนเซน จีนรู้ ว่าฮุนเซน กำลังที่จะหมดอำนาจ สหรัฐอเมริกากลายเป็นความหวังเดียว ของฮุนเซน ทำไมจีนจึงไม่กลายเป็นความหวังของฮุนเซน จีนรู้ ว่าฮุนเซน กำลังที่จะหมดอำนาจ จีนรู้ว่า ไม่สามารถที่จะอุ้มศพทางการเมืองให้มีอำนาจต่อไปได้ฮุนเซนคือโมฆะบุรุษของ คนกัมพูชาไปซะแล้ว สิ่งที่จีนรออยู่ก็คือการเตรียมสถาปนา ผู้นำคนใหม่ ที่ยืนอยู่ข้างจีนซึ่งก็คือสองตระกูลนั่นคือตระกูลเตีย และตระกูลนโรดม ทำให้จีนอยู่ในสภาพที่จ้อง ในการที่จะฉวยจังหวะโอกาสที่ฮุนเซนล่ม ระบบการปกครองพังทลายจีนก็จะเข้ามาแทรกแซงในตอนนั้น เมื่อฮุนเซนรู้ว่าจีนเป็นอย่างนี้ ฮุนเซนจึงเหลือแค่หนทางเดียว นั่นคือ ต้องดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาสนับสนุน เข้ามาแทรกแซงให้ได้ ข้อเสนอใหม่ ท่านฟังนะครับ ข้อเสนอใหม่ที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต และนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยได้คุยกัน เขาเสนอให้เปิดพื้นที่ ด้านความปลอดภัย ด้านสิทธิมนุษยชน ตามแนวชายแดนของไทย โดยให้มาเลเซีย คุยกับอาเซียนและให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาสนับสนุน คำว่าเปิดพื้นที่ด้านมนุษยธรรมก็คือ ให้กองกำลังของสหรัฐอเมริกา และผู้สังเกตการอาเซียนเข้ามาอยู่ตามแนวชายแดน ของกัมพูชาที่ติดกับประเทศไทย ไล่ตั้งแต่จังหวัดพระวิหาร มาจนถึงอุดรมีชัย มาจนถึงปันเตียเมนเจย มาจนถึง ปอยเป็ด เป็นถึงพระตะบองถึงโพธิสัตว์ถึงเกาะกง ตลอดแนวชายแดนไทยในระยะ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ กิโลเมตรที่ลึกเข้าไปในฝั่งของกัมพูชา ให้เป็นพื้นที่แห่งมนุษยธรรม นั่นคือให้กองกำลังต่างชาตินี่เข้ามาทำการคุ้มครอง นี่เรื่องที่หนึ่งที่เขาเสนอ เรื่องที่สองที่เขาเสนอก็คือเขาต้องการที่จะบีบให้รัฐบาลไทย เปิดพื้นที่ ด้านมนุษยธรรม ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเหมือนกันนั่นคือให้เอาทหารไทยออกจากแนวชายแดนและให้ผู้สังเกตการต่างชาติมาอยู่ตลอดแนวชายแดนตั้งแต่จังหวัดตราด สระแก้ว ตราดจันทบุรีสระแก้ว บุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลเอาทหารออกจาก ทหารไทยออกจากแนวชายแดนและอ้างว่าจะได้ให้ประชาชนชาวไทยมาใช้ชีวิต ได้อย่างปกติสุข พี่น้องกลับมาอยู่บ้านได้ชาวภูมิสลอนกลับมาอยู่บ้านได้ชาวถนนธงชัยกลับมาอยู่บ้านได้ชาวบ้านโนนหมากมุ่นกลับมาอยู่บ้านได้เป็นต้น นี่กำลังเสนอ แต่ผมบอกกับรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทิน และ กองทัพไทย ให้ปฏิเสธเงื่อนไขที่เขาเสนอนี้โดยเด็ดขาด เราจะไม่มีวัน ถอนทหารไทยออกจากชายแดนของเราอย่างเด็ดขาด อย่าทำเหมือนกับที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ที่เสนอโดยนายภูมิธรรมเวชยชัย ที่เสนอให้ทหารทั้งสองฝ่ายถอยออกไป คนละสามกิโลเปิดพื้นที่ปลอดภัยตลอดแนวชายแดนนี่ไง มันกำลังจะเอาความคิดนี้ มานำเสนอ ให้นายกรัฐมนตรี แห่งมาเลเซีย เสนออาเซียนและขอให้สหรัฐอเมริกามาเป็นผู้คุ้มครองข้อเสนอนี้ เปิดพื้นที่ปลอดภัยตลอดแนวชายแดนอย่าครับ มันจะเปิดพื้นที่ปลอดภัยในกัมพูชาในแผ่นดินเขมรก็ให้มันเปิดไป แต่กองทัพไทยรัฐบาลไทยจะต้องยึด เส้นปฏิบัติการทางทหารตามแนวสันปันน้ำและแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น เราจะต้องคุ้มครองแผ่นดินไทยของเรา จะไม่มีวันถอนทหารไทยออกจากแนวชายแดนอย่างเด็ดขาด นี่ต้องยืนหลักนี้ก่อน ถ้าเรายืนอย่างนี้ ไอ้พื้นที่ปลอดภัย ที่กัมพูชาที่ฮุนเซนฮุนมาเน็ตกำลังพยายาม จะทำขึ้นภายใต้การอำนวยความสะดวกของนายกรัฐมนตรีอันวาแห่งมาเลเซียอาเซียนและ สหรัฐอเมริกา จะเป็นพื้นที่ความปลอดภัยที่ล้มเหลว จะเป็นพื้นที่ความปลอดภัยที่ล้มเหลวเพราะมันเป็นการถอนทหาร ของกัมพูชาแต่ฝ่ายเดียวออกไปยี่สิบถึงสี่สิบกิโลเมตร ก็ถอนไปสิครับ ไม่ได้เกี่ยวกับกองทัพไทยที่ยังอยู่ที่เดิม ถ้ากองทัพ ของฮุนเซนอยากจะถอนไปก็ถอนไปไม่เกี่ยวกับกองทัพไทย ฮุนเซน อยากจะให้ทหารอเมริกันมาตั้งค่ายตั้งแต่พระวิหาร ตั้งค่ายอยู่ที่อุดรมีชัย ตั้งค่ายอยู่ที่ ปันเตียเมนเจยตั้งค่ายอยู่ที่ปอยเป็ด พระตะบอง โพธิสัตว์หรือก่อกงก็ทำไป ให้ทหารอเมริกันมาอยู่ที่นั่น ให้ทหารมาเลเซียมาอยู่ ให้ทหารฟิลิปปินส์มาอยู่ เชิญครับ และสิ่งที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่ทหารอเมริกา ทหารอเมริกันเข้ามาทหารมาเลเซียเข้ามาทหารฟิลิปปินส์เข้ามา อะไรจะเกิดขึ้นครับ จะเกิดการก่อสงครามกลางเมืองเพราะเท่ากับว่าฮุนเซน เปิดพื้นที่ ให้สหรัฐอเมริกามาตั้งฐานทัพในกัมพูชา คนที่เป็นเจ้าของประเทศกัมพูชาที่เป็นเจ้าของระบอบฮุนเซนที่แท้จริงก็คือจีน เขาย่อมไม่มีวันยอมให้ฮุนเซนทำอย่างนั้น และนั่นก็จะเป็นโอกาสในการก่อกบฏก่อการรัฐประหารหรืออาจจะเป็นการฆ่าฮุนเซนโดยคำสั่งของรัฐบาลปักกิ่งเลยก็ได้ก็เป็นเรื่องที่ฮุนเซนและตระกูลฮุนจะต้องรับชะตากรรมของตนเองที่ก่อขึ้นไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไทยกองทัพไทยและประชาชนชาวไทยผมจึงยืนยันอย่างนี้ครับเรื่องนี้เราอย่าเดินตามเกม ให้มันเปิดพื้นที่สันติภาพในแผ่นดินกัมพูชา ให้อนุญาตให้ทหารอเมริกันมาตั้งฐานทัพในกัมพูชาอนุญาตให้ทหารมาเลเซียเข้ามาอนุญาตให้ทหารฟิลิปปินส์เข้ามาซึ่งอินโดตอนนี้ปฏิเสธข้อเสนอนี้แล้วเพราะรู้ว่าถ้าทหารตัวเองเข้ามา ทหารตัวเองจะกลายเป็นเหยื่อของสงครามกลางเมืองที่จะเกิดขึ้นในกัมพูชา แน่นอนจีนไม่มีวันยอมให้มีทหารต่างชาติมาอยู่ในกัมพูชาแน่นอน ท่านทั้งหลายครับนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันดังนั้นทางรอดเดียวของฮุนเซน ที่จะทำได้ก็คือ การแทรกแซงของชาติมหาอำนาจซึ่งมีชาติเดียวที่จะแทรกแซงเพื่อช่วยฮุนเซนก็คือสหรัฐอเมริกา แต่วันนี้สหรัฐอเมริกาก็ ติดมือครับ ฐานที่ตั้งทางทหาร และ บ่อขุดเจาะน้ำมันของสหรัฐอเมริกากลางประเทศซีเรียถูกโจมตีทหารเสียชีวิตสองคนมีพลเรือนเสียชีวิตด้วย รัฐมนตรีกลาโหม รัฐมนตรีต่างประเทศ ของสหรัฐอเมริกาแม้กระทั่งโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศขู่จะจัดการพวกไอซิสอยู่ที่ ซีเรีย และล่าสุดทรัมป์ประกาศเตรียมการยกพลขึ้นบก ในการที่จะขนทหาร ของกองทัพสหรัฐที่อยู่ที่เปอร์โตริโก จะบุกเข้ามายกพลขึ้นบกเพื่อที่จะยึดประเทศเวเนซุเอลา สหรัฐอเมริกากำลังจะเปิดศึกหลายด้านและจะขนทหารมาอยู่ที่บริเวณชายแดนกัมพูชาติดกับไทยเนี่ยก็เอาละครับ หลายสมรภูมิถ้ารับได้ถ้าบัญชาการได้ก็ทำ และสงครามตัวแทนจะเกิดขึ้น ใน กัมพูชาดังนั้นเมื่อเรารู้ยุทธศาสตร์นี้แล้วจึงอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้เปิดเผยข้อมูลนี้ให้มากที่สุดจะได้รู้ว่า ฮุนเซนกำลังจะเอาตัวรอดอย่างไร ฮุนเซนกำลังจะใช้ยุทธวิธีไหนเพื่อที่จะ ให้ตัวเองได้อยู่ในอำนาจต่อไปนั่นคือเปิดประเทศกัมพูชาให้กองทัพ ชาติมหาอำนาจโดยเฉพาะอเมริกามาเลเซียและฟิลิปปินส์เข้ามาตั้ง ฐานที่ตั้ง ติดกับชายแดนไทยที่เรียกว่าพื้นที่ แห่งมนุษยธรรม เอาละครับท่านที่เคารพครับ เปิดเผยแผนให้ทราบแล้วก็หวังว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านจะขยายข้อความนี้ออกไป